เพื่อให้สายตาเก็บภาพเหล่านั้นได้ทั้งหมด คุณจำเป็นจะต้องเดินถอยหลัง จ้องมองมันจากที่ไกลออกไป และคุณอาจจะต้องการระยะถอยหลัง เพื่อให้ก้าวได้ไกลมากขึ้น ดังนั้นคุณในตอนนี้กำลังถอยหลัง เพื่อให้เห็นโลกที่กว้างขึ้น เพื่อให้กระโดดได้ไกลขึ้น เราไม่อยากให้คุณท้อจนเกินไป โลกที่สวยงามที่คุณกำลังจ้องมองมันอยู่นั้น ถูกพรางไปด้วยน้ำตา ที่ตรงนั้นคุณไม่ควรยืนอย่างท้อใจ แต่คุณควรสนุกไปกับการถอยหลัง ด้วยหัวใจที่มีความสุข ด้วยหัวใจที่คลึกครื้น ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว การถอยหลังของคุณเป็นระยะถอยหลัง เพื่อให้กระโดดข้ามไปได้ไกลมากขึ้น บางครั้งการก้าวถอยหลัง อาจทำให้คุณรู้สึกท้อถอยและเหนื่อยใจ คุณอาจจำเป็นจะต้องก้าวถอยไปด้านหลัง จากความจริงเบื้องหน้า เพื่อจ้องมองภาพรวมทั้งหมด ที่คุณต้องก้าวผ่านไป ดังนั้นจงถอยหลังเพื่อไปให้ถึงที่หมายได้อย่างแม่นยำที่สุด เพื่อสลักเป้าหมายลงในใจของคุณ เพื่อให้วิ่งได้ไกลขึ้น คุณจะได้ทบทวนเส้นทางที่เดินมา รวมทั้งเส้นทางที่กำลังจะเดินไปในใจ ผ่านการถอยหลังครั้งนี้ และเป็นย่างก้าวแห่งการเติบโตขึ้น ให้คุณคิดเสียว่า การถอยหลังครั้งนี้ คือการชาร์จแบต หรือการพักผ่อนสำหรับคุณ ผู้ซึ่งที่ไม่เคยมีเวลาว่างเลย เอาแต่จ้องมองไปข้างหน้า สำหรับหัวใจของคุณที่เหนื่อยล้า และเจ็บปวดมามาก จงใช้เวลาว่างกับการหยุดพัก ที่จะทำให้หัวใจของคุณลึกซึ้งขึ้น เมื่อได้กลับมาดูแลตัวเองที่เคยสะเพร่า ความคิดของคุณจะละมุนขึ้น ชีวิตจึงมอบของขวัญที่ชื่อว่าการถอยหลังให้คุณ ดังนั้นจงยอมรับมันเอาไว้ด้วยหัวใจที่ยินดี การถอยหลังออกมาไม่ได้แปลว่าเราจะยอมแพ้ แต่เป็นการถอยหลังเพื่อคิดทบทวนและก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม